แต่ไฟเด้ออ้อมอ่างข้างอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่หั่น ไฟกันหยังเกาะกันขโมยบ่
เขาปล่อยเขายังไม่ปล่อยไฟ
บ่มีหม่องซักดอก
นี่ค่ะ
ถือว่าต้องถามหาวัดดอก ห้วยห้วยห้วยสิมาเกตรอนี่บ่ได้มันไง
เคยจริงนี่
บ่ต้องเกตดอกมันไง มันไง
เอาไปเก็บแล้วมาต้อง
ไว้นี่ครับให้อาบให้น้ำมันไหลลูกขาน่ะ
ฮะ
แมน
โอ้
มันบ่จืด
แมนแมนแมน แล้วเขาไปพุ่นหมู่ของวานเอาถังมาตั้งมานี่เนี่ย
เอามาไว้นี่ก็ได้จ้ะ
ก็เอาน้ำมาตั้งนี่แล้วเราไหลลงสาเลย
เอาห้อยคุยสาตักอาบก็ได้
อยากกัน
เทลงสาเลยก็ได้เดี๋ยว
เอาน้ำมาเทลงสาให้เขาตักอาบเลยเขาลงอาบเลย
หลายๆเนี่ยอยากซักชุด ชุดอุ้ย
แปลกเนี่ยเนาะ
คือก็บ่ซักหม่องมันหลายๆน้ำมันน่ะ
น้ำไหลไหลน้ำไหลจากใจจังหวัดมาพากันเนี่ย
เออมันนอนเบิ่ง
น้ำจังหวัดละ
โอ้ยมึงไปหอดแต่ละมือเนี่ย3 โมง 4 โมงซักมันจะได้ใส่เต็มอยู่บ่
เอามันแดดอยู่นี่มันเต้นมันได้อยู่
มันต้องมาซักงานใกล้ๆ
ย่างไก่กับบ่ได้กูว่ามันกวย อันย่างไก่บ่ได้กุยเพราะเป็นควายสามตัวหุ่น
แค่ที่จะไปขึ้นกรุงเทพอยู่เนี่ย
<laughs>
งานกรุงเทพ
เอาให้แล้วเนี่ยเออไปจ้างมือกรุงเทพใช่ละมือแรกมือโอ้ยเครื่องขาไร
งานกรุงเทพให้มัน
แต่ทำไมแล้วมีเครื่องขา
คุยไกล
ไปแล้ว
เอาอยู่วะน้องอยู่ปะถังอ่ะ
เอาไปไหนครับเพราะว่า
อันไหนถังน้ำ
ถังน้ำสิ
นี่เรียกมาถังเราแห่งเลยนี่นี่ไม่นี่เลยเนี่ย
เออนะครับเอารถออกเลยครับอาศัยว่าให้มันเวลาเบิดมาเติมน้ำได้น้ำนะครับ
เอานี่เลยครับนี่นี่
ถ้ารถให้ผมนะครับ
เอาจังซี่เอาน้ำมาเทลงสาโลดให้เขาอาบได้หนีเลย
อาบน้ำบ่อล่ะเขาเว่านะ
โอ้ยกูก็บ่อาบแล้วเนาะกูก็บอกอาจจะสู้อาบ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วทีมงานไม่หลับไม่นอน ไปนั่งที่แดดแดด
เดี๋ยวหาหมองนอนกันบัด
บ่อึดห่มหลายพุ่นมื้อนี้ได้รับได้นอนอยู่ดอกไปพะห้านอนโลด เย็นเย็นดี เพราะว่า มันลมอากาศลมดี เย็นสบาย
ซอดไฟไปบ่นี่
เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะไง
มันซอดไฟไปบ่นี่
นี่หม่องมันซอดนี่หม่องเพิ่นซอดไฟแม่นี่ตู้จะไปไกลเด้ ขายหยังอยู่เนาะบัดนี้ อาแต่แนวมาขาย
นึกว่าเอามาแจก
เขาบ่ซื้อดอกคันแจกเขาสิเอาอยู่ คันแจกสิเอาอยู่แต่ว่าคันซื้อคันให้ขายเนี่ยบ่ซื้อดอก
บ่
กองละ20จ้า20 บาททุกอย่างเลย
อันละ 20
บ่มีบ่มี
จับลองเบิ่งเอาลิ้นเลียเบิ่งดู มีไฟบ่ <laughs> อยากลองของไผอยากลองของลองเบิ่งติ เฮ้ย เอา น้ำหยังน้ำถังบ่น้ำถังอันใหญ่ๆนั่นบ่
ที่ก็จะนอนในหมดแดง
แต่ว่าใครอยู่ดอกพี่น้องไปผู้ใดมักห่มใหญ่ๆมันหลายอยู่ห่มหลายอยู่ เออไปหานอน เย็นๆสบายตามอัธยาศัยไผมัน
พอตั้งบาทแล้ว
เอาไผอยากก็ซื้อกิน
สองอย่าง
กินแล้วก็ไปหานอน สาคูสาคูบักทั่วดินสาคูบักทั่วบ่ สาคูใส่หมูหรือใส่บักทั่ว แม่ค้าแม่จ้า
จ้า
ใส่หมูหรือใส่บักทั่วสาคู
จ้าใส่บักทั่วค่ะ
อันใส่ทั่วเออเอาอยู่ไปเอาเงินมาซื้อจักนั่นเนี่ย
ค่อยเอาอย่างอัน
สาคู สาคูใส่ทั่วคันใส่หมูเขากินบ่ได้
เผือกสาคูละอันตะโก
เอามาสองอันมีเงินมา
เผือกข้าวโพด
มีผู้กินน้ำบ่คันบ่มีผู้กินน้ำเอาอันเดียว เอาบ่กินบ่เจ้า บ่กินเอาอันเดียวพอ เอาสาคูใส่ถั่ว
อันนี้
ถ้าใส่หมูไม่เอานะจ๊ะ
จ้ามันมีหมูค่ะ
เพราะว่าหมูมันแพงแม่นบ่
เพิ่นบ่ใส่หมูจะเชื่อค่ะ
เพิ่นบ่ใส่หมู หมูมันแพง เขาเลยไม่เอา
มีทางนั้นน้ำเข้ามา
ขายดีขายดีเอาเปล่าขายเด้อเขาหลักเด้อเจ้า
เอาแค่สองกล่องดิสามกล่อง อันนี้บ่เอา
ของแม่
เผือกกับข้าวโพด
เจ้าอันขายเจ้าเบิ่งเด้อเจ้าซ่าบ่ได้เด้เขาลอยเจ้าเด้
เอาใส่สาคูมา
กระเทยลอยดีๆเด้อกระเทยน่ะ
แล้วยัง
ขายน้ำให้แน่
มาเบิ่งเพิ่นด้วยกันล่ะ
ขายน้ำให้แน่
ขายน้ำให้แน่ไปแม่
จ้า
มาถังมาเดี๋ยว
ไปขายให้เขาน้ำ ลุงไปขายน้ำให้เขาเขาสิซื้อน้ำ นี่ตีถังไงนี่บอกเขาถังมาลงเลยติมันบ่ เออไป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 เอาไปเลยไปเลย ถังบักใหญ่เอาจักสองถังนี่อาบบ่เบิด มีถังเดียวบ่ สองถังบ่เออ นี่ล่ะคันมันหลายก็เทลงหันโลดนั่น เทลงสาโลด มันบ่ไหลแล้วมันโน่นทางพุ่นเนาะมันก็ไหลมาพี่แล้ว มันก็สิหงมาพี่แล้ว ผู้สาอยู่หั่นเนาะ โอ้ให้มาอยู่ทงอยู่ทาเนาะ ห้องน้ำห้องในสิไปไสบัดนี้
อันนี้รถไหมแม่
รถมันมีรถมาอยู่ครับ
เออโอเค
มีรถอยู่
ค่ะมีรถมาจังซี่สู่งานก็โอเคอยู่
แต่ว่าตัวนี้เด็กตาขาบเอาเลยครับมันสิบ่ไหลเด้ใช่เลย มีไฟครับผมยังว่ามีน้ำครับโอเคโอเค ตัวมันไม่ขานะครับ ขาพอดีเพิ่นยืมไปนะครับ
เอาตักอาบมันสิตักยาก มันเฮ็ดก๊อก
เดี๋ยวมันยืมครับ
คือว่าเอาก๊อกมาใส่เอาซุปใส่อย่างมาซุป
บ่มีสายยางติ
ใส่อย่างมาซุปใส่ก๊อก
ว่ามันก็ตักยากแล้ว คันน้ำเต็มมันก็แม่นอยู่แล้ว คันน้ำลงเลิกนี่แหล้วมันสิตักยากพะยาเอ้ย บ่มีสายยางบ่
เอาติดกันได้บ่
หาสายยางมาจาก2-3 เมตร
เออเอาสายยางมาจาก3 เมตรมันยามมันลงต่ำมันสิบ่มีตักยาก
ใส่ก๊อกนี่
สูบก๊อกกันแล้ว
ถังมีพี่ถังไปถังมันอยู่
ไป
อยากได้เดียวสายยางมานำจังหน่อย
ถังมีถังไปถังมันอยู่ครับ
ตักเอาติ
ไม่คิด จัดมาทางผีคนไปอยู่ทางพุ่น
แล้วไปทางพี่เอกก็ที่อาบน้ำพุ่น
คนอาบทางพุ่นอย่ามา
เดี๋ยวมีครับสองถังถัง
เออคนไปทางพุ่นบางไงเลยครับ หันหน้าหันหัวก๊อกไปทางพุ่นมัน มันสินั่นเลยครับเอาไปยังไงในทาง มันสิแอนดิเออมันสิโยนดิ กูกับไปอีกท่านี่ เออมันสิเดียงพอ หันหัวก๊อกไปทางทิศ
มาฮอดแล้วกับอยู่ทุ่งอยู่ทาเทศบาลเพิ่นก็มารองรับมีน้ำมารองรับให้
ล้างถังก่อน
ไปเดินนี่
บุคลากรเฮาได้อาบน้ำอาบใน
สั่งให้ไปเดินนี่ให้บนกกกระเดานี่กกดินนี่
ไปไสก็ให้เข้าไปโลดเถอะ บ่ต้องไประบุดอก
วายมึงเสือกกูนะ รู้จักไปแล้วกับมันบ่โฮมกับฮันดีปลาข้าวโพด
แม่น้ำมาแต่ไสนอบาด คือเป็นคุณนี่
ช็อตฟิวเลยเห็นน้ำคุณ
เลียลิ้นเบิ่งลิ้นเลียเบิ่ง
ฮะ โอ้โอ้ พ่อที่ซื้อตะโก้เราบอกขายข่อยซ้ำไปซื้อตะโก้
มุเจ้าน้ำมาแต่ไสมุเจ้าไปเอามาแต่ไสน้ำมันคือเป็นคุณ น้ำสาบ่
บ่กระน้ำดื่มนี่ล่ะแม่
บ่แม่นน้ำดื่มเบิ่งสีด้วย ใช่น้ำดื่มหรอกดูสีก็รู้ เอาไปเอามาจากสระไหนไม่รู้อะ เขาจะไปดูดเอาสาทางใดบุแหล้ว เอาหยังก็อาบโลดเถาะ
บอกใครนี้
ผู้ดำก็ดำคือเก่าหั่นล่ะ
ขาวอยู่เด้อเปิดบ้านราคาจั่วเลยนี่นะ
บ่บ่บ่
ว้ายลงแป้งเบอร์หนึ่งมึงแหม่
เบอร์หยังก็ซ้ำอาบ10 ปีก็แหลคือเก่าล่ะมึงอะ
มันบอกขาวแต่ใจมากคุณแม่ดูดู
เอา
ที่ขาวหรอกก็ไม่ได้ใจมันยังไปบ่ได้ไหม
บุคลากรเราจะได้อาบ เอาอาบกันยามมื้อแลงก็มาอาบอยู่นี่ผู้ใดมีถังก็ตักเอาโลดตักไผตักมันเอาเลยไผก็บ่มีน้ำอาบ แต่ว่าเดี๋ยวค่ะที่แน่ๆก็สิไปจองไว้อยู่พุ่นจักสองถัง
บอกเปล่าดอก
แม่นโค้งแล้วโค้งแล้วหยับออกเลยหยับออกจ้าหยับออกโอ๊ย